<laughs> ไม่มีพ่อ
ครับน่าจะเป็นลูก
ครับ
ลูกลูกด้วย
บรรดาลูกๆกันแหละลูกๆหลานๆนั่นแหละเออตอนนี้ก็ประมาณรุ่นรุ่นเจ็ดรุ่นแปดได้แล้วมั้ง
อ่าครับครับ ก็ ครับเป็นลูกลูกกำพร้า
นะครับ ครับผม
ไม่มีพ่อ
ครับ
มีแต่แม่
โอเค
อ้าวมาดูคู่นี้ครับดูการถอดมงคลครับ
อ่ะ ท็อปแสงมรกตนะครับนี่ลูกชายของพันจ่าอากาศเอกอัดพงษ์อมนันท์หรือว่าจ่าทุยแสงมรกตนะครับถอดมงคลให้ส่วนขวามือกงจักรปอเปาอิน
ครับ ครับ ลูกชายจ่าทุยใช่ไหม
ใช่ครับ
ถอดมงคล
ใช่ครับ
แล้วจ่าทุยทำไมชอบถอดเสื้อ
อย่าถามว่ากับอย่าถามว่ากับเมียไหนนะ
ไม่ไม่ไม่ได้ถาม ถามว่าลูกชายก็ถอดมงคลแล้วทำไมจ่าทุยถึงถอดเสื้อ
อ๋อคือคือเมาครับ <laughs> เมาจะจะอาจจะหลุดโลกบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อชอบถอดเสื้อในผับอะไรเงี้ย
อ่าครับใช่
เออทำไมคุณไม่ห้ามอ่ะ
เมาอยู่กับแกแหละครับ
<laughs>
คุณด้วยแหละ
เอาแล้วทำไมถามด้วยว่าทำไมเมียอะไรผมไม่เข้าใจ
อ๋อไม่มีไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรดูมวยดีกว่านะครับนี่มาดูครับกล้าศึก
อ๋อ อ่ะ
อาวุธไฟเกียร์นะครับ
อย่าไปพูดถึงเมียครับพูดถึงมวยกันดีกว่าครับมาดูคู่นี้ขวากับขวาครับ
เออ
กล้าศึกนักชกจากโคราชครับสั้นกว่าครับวันนี้มาเพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนคู่ต่อสู้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนครับอ้าวขยับเข้าหาครับคู่นี้จะมีรถพระป่าคว่ำอีกไหมต้องติดตามดูครับ
ถ้าเกิดหัวใจยังสู้ไม่ยอมแพ้ครับก็จะทำได้ดีเหมือนขุนศึกเล็กเมื่อสักครู่ครับเดี๋ยวมาดูครับ
แน่นอน กำปั้นไม่มีรูอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับหมัดมวยเหมือนกล้วยปิ้งครับพลิกไปพลิกมาจ้า
กล้าศึกนี่รับปากกับผมเรียบร้อยแล้ว
ว่า
ว่าครั้งนี้จะไม่โดนหมัดเมา
อ่า
นะครับ วันนี้นี่จะมาแบบสุขุมนุ่มลึกแต่ว่าชกให้สนุก
ที่ผ่านมาดูภาพยนตร์จีนเยอะหนังจีนเยอะไอ้หนุ่มหมัดเมา
อ่า
นะวันนี้บอกช่อหรือเพียงดีกว่าวันนี้ นี่ครับวางแข้งซ้ายสวยครับ สำหรับกล้าศึกอาวุธไฟเกียร์ โอ้นักชกต่างชาตินี่ดูครับหมัดแกครับอัปคัตอิหร่านต้องบอกว่าหมัดดีครับ
ดูครับเตะขาครับทางด้านของกล้าศึกเอาเตะขาคืนครับ
อ่าขามาขาไปครับ
อ่าโมเซ่นนะครับโมเซ่นทีบครับโมเซ่น
ขามาขากลับขามาขาไปโอ้หนึ่งสองติดติดกาดครับ
อืมแต่ว่าแต่ขากลับนี่กลับทางพระรามสองเหมือนเดิมใช่ไหม
ผมว่าจะแวะเลี่ยงออกไปทางเพชรบุรีเพชรบุรีไปไปปากข้อเลย
อ๋อทางเพชร โอ้ครับครับ
ออกไปนู่นเลยออกไปทางบางบัวทองเข้าปากช่องเลย
อ่าครับปลอดภัยปลอดภัยกลับถึงบ้านปลอดภัยครับคุณสมจิตครับ
ครับ เออคุณล่ะ
ไปทางเดียวกับคุณเหรอครับ
โอ้โหอันตรายจริงนะ
อ่า
อ่ะดูครับอันตรายเป็นคู่นี้หรือเปล่าครับมือจกตาครับ ขอโทษขอโพย I'm sorry my friend โอเค no mind นิดหน่อยโอเคครับ
อื ม เพราะว่ากรรมการส่องให้แล้ว
ไอ้นิ้วชี้จกตาไม่กลัวกลัวเอายาหมองทานวมนี่
ครับ
<laughs> มันแสบตา
เออ
เออเมื่อสมัยก่อนมีนะ
มีมีมีทุกวันนี้ไม่มีละนะฮะ
เออ มันมีแล้วเขามีการเช็ดนวมทุกครั้ง
ใช่ครับ
นะครับ
หุกซ้ายเอาไว้ครับโมเซ่นโดนแข้งซ้ายของกล้าศึกครับ
โอ้กล้าศึกนี่ป้องกันหมัดดีครับพอแกตั้งการ์ดขึ้นมานี้หาที่ต่อยแทบไม่เจอแล้วกันนะ วางแข้งซ้ายสวยด้วยครับกล้าศึก โอ้ดูฮะการ์ดสวยครับตั้งการ์ดปิดดีครับอืมหลังสองครับ สองคืนครับ
โอ้
โมเซนอุ้ยโมเซนฮุกน่ากลัวนะ
ไม่ธรรมดานะครับโมเซนครับนี่ครับเรียกว่าของดีเลยครับของดีจากอิหร่านครับทีครับกล้าศึกอาทีบคืนเนี่ย
โอ้ก็โอ้ยมาสิกลัวที่ไหนถีบแล้วถีบอีก
โต
โอ้ยอย่างนี้มันหยามกันชัดๆแหมบาทาลูกพักนัก muaythai เอาละฮะนี่ครับอาวุธใครเผลอใครโดนครับ
อ่า โมโหไหมมาโอ้แกออกหมัดได้ดีมากนะครับโมเซนครับเอาละครับยับซ้ายครับโดนซ้ายหน้าของกล้าศึกครับ
เรียกว่าออกหมัดน่ากลัวครับแต่ว่ากล้าศึกยังปิดป้องได้ดีครับ
แทงเข่าขวาไปครับ
ว้าว
ทีบอีกทีหนึ่งหมดยกอื
ของดีมาจากอิหร่านครับ แหม่เตะขนาดนี้มีโค้งคำนับด้วยครับ
ม กลับมาตามต่อนะครับไทยไฟท์เพชรบุรีครับคู่สี่ยกสองครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นผลงานในยกแรกถือว่าเป็นยกที่ดีทั้งคู่ครับ
ครับแม่ทีมบาทาลูกพักหนึ่งครั้งครับ กล้าศึกยังหัวแข้งขวาติดการโอ้โหเล่นของสูงด้วยครับ นี่ครับโว้ยขมอนขมอนท้าทาย
มันเท่ตรงนี้แหละครับโมเซนครับ
แม่
พยายามจะฮุกซ้ายบวกจังหวะเตะไฟของกล้าศึกครับ
เรียกว่านิ่งครับโอ้โหเอาบักคัดลูกนี้ลำตัวแล้วเจาะยางครับแม่
ทำได้ดีนะครับจังหวะเมื่อสักครู่
ดู บาทาอุ้ยดูครับถีบสะพายแล่งครับลูกนี้
ครับสุยไปนิดเดียวครับ
อืม
บริษัทยงไทยเจมส์จำกัด บริษัทง่วนเชียงอุตสาหกรรมอาหารจำกัด บริษัทดีดีมาร์ทโฮลดิ้งจำกัด บริษัท อาร์ เอส เอส สองศูนย์หนึ่งหก จำกัดมหาชนและกลุ่มบริษัท King Power International
ตามกันต่อยกที่สองครับราชูครับ ยังอยู่กลางเวทีครับกล้าศึกขยับเข้าหาโอ้ยหนึ่งสองแรกกันกลางเวทีมาแล้วครับใครได้ใครเสียมึงอยู่กูไปใครจะอยู่ใครจะไปครับอย่างนี้
แยกออกมาครับอารุณกลุ่มมุตชาติครับไม่ต้องให้กอดกันนานนะครับเสียเวลา กล้าศึกเดินแล้วนะครับในยกนี้เดินแล้วโอ้ยดักศอกขวาไว้ครับโมเซนเอาศอกขวามาอีกทีหนึ่งกล้าศึกกล้าศึกตีเข่า
เจอของแข็งกันแล้วครับกล้าศึกครับโมเซนไม่ใช่หมูครับ ไม่ใช่หมูแน่นอนครับเพราะว่าเขามาจากอิหร่านครับนี่ครับฮุกซ้ายแทงขวา ขวาคืนครับ
หมัดขวาตรงครับของโมเซนกล้าศึกถีบซ้ายนำครับถีบคืนครับหมัดขวาของกล้าศึกเอามาคัดขวาครับ
ต้อง ต้องเดินติดติดเดินชิดๆแบบนี้ครับกล้าศึกครับ
อ้าวโดนครับโดนครับ
อยู่ ห่างไม่ได้ครับต้องไปครับไปให้สุดครับ ไปให้สุดแล้วหยุดที่เธอไป
อ่าต่อยต่อยขวา
ตี
อ่าต่อยขวาลำตัวแล้วก็ตีเข่าครับ
อ่า
เอาละครับกล้าศึกเดินเร็วขึ้นนะครับในยกนี้ครับ
แน่โอ้โห
อ้าวฮุกซ้ายไปครับห้ล่นลงไปครับ
โอ ยต้องนับสิครับอย่างนี้ คนหนึ่งฮุกล่างคนหนึ่งฮุกบนครับโอ้ยโอ้แม่ครับถึงสะบัดหัวครับ
อืม สะบัดหัวนี่คือไม่น่าพลาดเลย
โอ้โหครับเสียดายครับเสียดายครับ
นะ อ่า
เอาละฮะ
กล้าศึกครับยังไงครับจะเผด็จศึกได้ไหมครับฮุกซ้ายครับกล้าศึกฮุกซ้ายเอาขวาตรงโมเซนโมเซนแทงเข่าขวาครับกล้าศึก
โอ้ครับโอ้ยครับ เอาละครับหัวชนหัวไหล่ชนไหล่ครับอย่างนี้ โอ้ครับประมาทไม่ได้นะครับอย่างนี้ระวังด้วยครับโอ้ยศอกกลับฮิรันม้วนแผ่นดิน
ฮุกซ้ายครับดักเอาไว้เอาขวาตรงครับ เอาแม่ศอกกลับแทงเข่าครับ
แม่เหมือนไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับสำหรับโมเซนต้องกล้าแลกกล้าบวกครับหลังจากเจอฮุกซ้ายเข้าไป
ตัดสายลำตัวขวาบนแทงเข่าครับทางด้านของกล้าศึกพยายามจะสอดในแม่ทำอะไรไม่ถนัดครับแยกออกมา
แต่งตัวช้าไม่ได้ครับการแต่งตัวนี่แต่งตัวไม่ว่าจับซ้ายสอดไปสอดมาไม่ตีเข่านี่กรรมการแยกทันที
เตะพับในครับต่อยขวาลำตัวครับแทงเข่าซ้ายครับกล้าศึกเดินเร็วมากนะครับในยกนี้ครับ
เดิน โอ้ดูดีเลยครับยกนี้กล้าศึก นี่ครับเดินในเบียดอย่างนี้มีโอกาสได้ผลครับ ได้ผลจริงๆครับได้มาหนึ่งนับครับนี่ครับ เมื่อเดินเข้าหาคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้ออกหมัดได้หมัดจะไม่หนักครับ เพราะคู่ต่อสู้ถอยชกครับ
ถูกต้องครับ อ่าถอยชกน้ำหนักหมัดก็จะเบาลงนะครับถ้าเกิดเดินชกก็แหมถือว่าเข้าทางมวยหมัดนะหมัดหมัดขวาครับกล้าศึกนี่ชิงเดินก่อนครับโมเสสก็ไม่อยากจะถอยนะครับปักศอกขวาครับ
เรียกว่า
จิ้มซ้ายจิ้มซ้ายศอกขวาตามไปครับกล้าศึก
เรียกว่าชิงออกก่อนแล้วครับ ก็จะป้องกันตัวได้ดีครับโอ้โหฮุกซ้ายลูกที่สองไม่จำฮะลูกเดิมเลยครับพี่ตะป๋อง
เหมือนฉายซ้ำเลยครับ
โอ้โหจะฮุกลำตัวหลักฮุกบนครับ โอ้โหปวดกระบาลครับแบบนี้ครับโมเซน
อ่ะ เอาละครับมีเวลาเหลือนะครับมีเวลาเหลือให้กับกล้าศึกครับแต่ว่าโมเสนก็เวลาเหลือน้อยครับหมัดขวาตรง
เหลือไม่เหลือรอดไม่รอด
ต่อยขวาครับ
เหมือนเพลงไหมเหมือนเพลงเปิดตัวไหม โอ้ยกัดแขวกัดแขวยุ่มดากสู้แล้วครับโมเซน
โอ้ทำได้ดีเลยนะครับกล้าศึกครับเอาละครับช่วงเวลาที่เหลือครับโมเสนพยายามอัปเปอร์คัตขวาครับซ้ายขวาครับอ่าสวมหมวกกันน็อกเจอขวาแทงเข่าครับเอาพยายามบวกหมัดครับโมเสน
เอาละครับหายใจทางเหงือกหมดยกโอ้ยรอดตายไปครับยกนี้โอ้ยหายใจทางเหงือกแล้วครับโมเซน
กลับมาตามต่อนะครับดูภาพช้าครับเนี่ยครับโอ้โหคนหนึ่งตัดบนคนหนึ่งนี้ล่างครับ
นี่แหละครับ อัปคัตล่างเจอฮุกบนครับมันต้องโดนครับเพราะว่าเปิดฮะ
อืม ใช่ครับ
เสียการก้มต่อยเนี่ยผู้เสียเปรียบครับแม่เพราะว่าขวาลืมตั้งการ์ดไว้ครับ นี่คือนับแรกครับ โอ้แล้วดูนับสองว่าโดนลูกเดิมครับนี่ครับนี่ครับ
เหมือนเดิมเลยนะครับ
ลูกเดิมเลยครับแต่ว่าถึงก่อนด้วย
ครับ
โอ้อันนี้หนักครับอันนี้หนักเลยครับดูครับคนหนึ่งล่างคนหนึ่งบนแล้วมือขวาไม่ได้ตั้งการ์ดด้วย
ดูฮะ ใช่ครับ
เรียบร้อยครับโอ้ย
เหมือนเดิมเลยครับ ไอ้ที่โดนไป รานนะครับ ขอบพระคุณบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัดนะครับบริษัทยูโรป้ามอเตอร์จำกัดบริษัท ดี พลัส ทูเกเตอร์ จำกัด ลามิน่าฟิล์มบริษัทเน็กโนเซลเฟรจำกัดและก็บริษัท อาร์ แอนด์ บี Food Supply จำกัดมหาชน
มาถึงยกที่สามยกสุดท้ายครับ โมเซนกับกล้าศึกครับแม่โดนไปสองนับเมื่อยกที่สองมายกนี้ยังมีแรงครับมาแลกหมัดตรงกลางเวที เอาแล้วครับ ไม่มีใครอะไรจะเหลือแล้วครับหมัดเท่านั้นโอ้ย
จะโยนเข่านะครับโมเซนครับเกี่ยวเกี่ยวแล้วต่อยครับเจอศอกของโมเซน
จัด อย่างนี้ก็สนุกสิครับแลกขาหมัดแบบนี้ครับ อยู่ที่การป้องกันตัวแล้วครับเอาแล้วครับแบบนี้ คนละมัดฮุกไปหนึ่งสองลำตัวตัดล่าง
โอ
โอ้
้ย
โห ลูกนี้ครับลำตัวครับดัก
โอ้โหโดนคางสองทีลุกขึ้นมาสู้ต่อ
นี่
คราวนี้โดนลำตัวครับคุณผู้ชมครับ
โอ้ต้องนั่งหายใจก่อนครับเป็นจุกครับ รอดไม่รอดครับ โอ้เอาแล้วครับลำตัวครับเห็นจุดอ่อนแล้วครับลำตัวเข่าอีกทีหนึ่ง โอ้ยังป้องกันตัวได้ยังป้องกันตัวได้ดีครับโมเสส
แต่ว่าโมเซนนี่หัวใจสู้ดีมากนะครับเป็นบางคนนี่ทิ้งตัวไปแล้วครับเอาละครับโดนเข่าอีกแล้วครับแต่ว่าโมเซนบอกว่ากระจับครับกรรมการไม่ว่าอะไร
เครื่อง มองด้วยแววตาเคืองๆ ตีที่ไหนอย่าตีกระจับเพราะไอต้องใช้ตลอดชีวิต
อ่าเดินต่อครับกล้าศึกสายลำตัวแทงขวาตาม ขี้มาขี้มาตีเข่าซ้ายครับทางด้านของกล้าศึกครับ ยังครับยังไม่หยุดไปต่อครับไปต่อครับศอกขวาครับโมเซนศอกซ้ายครับโดนซ้ายลำตัวแทงเข่า ทำท่าไม่ดีเลยครับยุติเลยครับ
เรียบร้อยครับ เต็มที่ครับเต็มที่ของโมเสสแล้ว ก็ถือว่าสู้ได้ด้วยดีแหละฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเจอความรุกเกมรุกของกล้าศึกนี่เร็วติดตัวตลอดหายใจไม่ทัน
แต่ถือว่าโมเซนเนี่ยเขาเขาเขาชกดีนะ
ครับ
ชกดีแล้วก็มีมีใจครับ
ครับ
โอ้หัวจิตหัวใจนี่ใช้ได้ครับ อ่าดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับ จังหวะโยนมาแล้วโดนขวาครับเนี่ยครับหายใจออกครับ หายใจเข้าหายใจออกเนี่ยทำให้จุก
อันนี้เรียกว่าเหมือนเบื่อโลกครับ
จุกอ่า ถูกต้องครับเนี่ย
หน้าตาแกบอกเบื่อโลกแล้วโอ้
โอ้ย
ย ปล่อยมาไหวแล้ว
แล้วมาโดนอีกทีหนึ่งครับพยายามดักศอกเหมือนกัน เนี่ยครับสายลำตัว
เนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปครับโดนมาเยอะ เจ็บมาเยอะเออพอแล้วล่ะพอแล้ว
โอ้ไม่ไหวนะครับกรรมการอรุณกุมุตชาติยุติเลยครับ
สู้แล้ว
และแน่นอนมันก็เหมือนเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีครับเพราะมีการชิงถ้วยด้วยนะครับ
ครับ
ฉะนั้นประกาศผลเลยดีกว่านะครับ The winner is Black Team กล้าศึกอาวุธไฟเกียร์ from Thailand
เอ้ ย ยินดีด้วยกับผู้ชนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่พ่ายไป
ใช่ครับ เป็น ที เค โอ นะครับ ชนะน็อกยกสามนะครับ โอ้โห